สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อกับแม่น้องไอซ์สาวลาว มื้อนี้แม่น้องไอซ์ซอยต้นกล้วยพี่น้อง ซอยต้นกล้วยที่ไปป่นใส่ฮับให้ไก่กินเนาะ แม่น้องไอซ์ลองเฮ็ดไก่ กินดีดีพี่น้อง ไปป่นฮับเนาะ เพราะว่าให้เปลืองฮับปานใดพี่น้อง ไปป่นฮับกินดีคือหยังนี่ไก่ ผักมุนๆพี่น้อง ก็เลยมาซอยเห็นต้นกล้วยถิ่มอยู่เด้ก็เลยมาลอยซอยเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าห้ามก็ยังแพ้อยู่พี่น้องเอ้ย พอได้เยอะกับห้าม อยากไปเบิ่ง อ่า ตอนไปเกลือไปส่งใส่ห้ามพี่น้องเอ้ย เอ้น้องมี่น้องเพลเฮ็ดอิหยังอ่ะ
หมักแตงโม
สบายดีเกาะไหมติ
กินหมักแตงโม ไปดีพี่น้อง
โอ้กินหมักแตงโมพี่น้องเอ้ย จะมาเฮ็ดได้นั่นลูก
เอาเอง ปะตรงนั้น
น้องเสือ ให้พวกน้องมี่ไปกิน
สบายดีพี่น้อง กินหมักแตงโม
อากาศร้อน กินหมักแตงโมหวานเย็นได้นะ โอ้ แซ่บบ่ อุ้ย อากาศยาม บ่ายพี่น้องแดดส่องมาเฮ็ด เกลือไปเกลือไก่เนาะพี่น้อง น้องไอยังบ่ทันได้มาแต่โรงเรียนนี่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาแต่โรงเรียนเนาะ
น้องไอ น้องไอมาแต่โรงเรียนก็หิวข้าวบ่ บ่ได้ไปเซ็นโรงเรียนเกมเขาซ้ำ ไผได้ที่หนึ่ง
ก็ได้ สองสามคนเลยที่หนึ่ง
น้องไอเพิ่นบ่ได้ไปเซ็นโรงเรียนเก่งก็แสดงว่าเรียนบ่เก่ง
ได้ที่หยัง บ่
เก่งแต่มันบ่เท่าเขาเห็น
ได้ที่หยัง
เขาบ่ได้ที่หยัง
อืม น้องแพะก็กินแซ่บแท้ๆเว้ยพุ่นนะ พุ่นนะอิหยังอะนะ ได้ไหม แซ่บบ่แตงโมฮะโอ้ย นี่มันแซ่บเป็นงามพุ่นนะ อืมมาหอดแล้วพี่น้อง เอาสามีสิส่งห้ำบ่ เอาพอแล้วห้ำแหงบ่ได้หั่น คนในตีมือฮะ ห้ำบ่ได้พี่น้องเอ้ยเหลือถังเดียวนี่ มื้ออื่นสิไปหาซื้อห้ำนี่แหละ คนมัน เอาน้ำใส่น้ำ อืมไก่ดอกกินพี่น้องเอ้ย ทำนะยังแดดอยู่ เอาน้ำหยอดใส่ หยอดใส่แล้วมาส่งให้มัน อืมใส่มันคนได้ ทำนะยังแดดอยู่พี่น้องเอ้ย หมูน้อยมันจะกินเก่งเก่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวส่งห้ำพี่น้องเนี่ยกันกินเลย อันนี้ว่าห้ำบ่ได้ ห้ำปนใส่บ่ได้ อืม ทอดกินกรุบกรุบ มีห้ำบ่มีพี่น้องเอ้ยต้องได้เฮ็ดแนวนี้แหละ หมูใหญ่อีกละ ผสมนะ ถ้ายังไม่ทันเอาหมูเทิกมาพี่น้องเอ้ย โอ้ เปลืองห้ำจะเทได้หมูใหญ่พี่น้องเอ้ยพวก สองปีแล้วได้เลี้ยงมานี่ อืมเดี๋ยวจะเอาห้ำให้นี่พี่น้อง ข้าเอาเบิ่งสวนอีกเนาะ วันนี้น้องมี่ฮดพักซอยแม
ตัว่นี้บ่โคตรว่าแม่ส่วนแล้วบอก
ฮด เนี่ยแม่สิฮดอันนั้น ลาพี่อ่ะมาเบิ่งต้นบักพริกพี่น้องเอ้ย วันนี้พามาเบิ่งสวนเด้อพี่น้องเอ้ย อืม มีเด็กต้องเรียนมากก็มาฮดผักซอยแม่เนาะบ่ซีก็ได้แม่สิฮดชั่วเอาตัวได้กระสอบ
ไปจนโหด
แม่เอาใส่พุ่นมันสิผุ นี่พี่น้องพริก
นะ
พริกงามนะพี่น้องเอ้ยผม เก็บคู่มือพี่น้องเอ้ย วันนี้จะมารีวิวสวนอีกรอบหนึ่ง บ่ได้มารีวิวสวน หลายทิศเลยเนาะพี่น้อง รีวิวต้นหมกพริกพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ก็เขาไปโหดแล้วแม่เด้อ
อืมหมกพริกพี่น้องเอ้ย การย่ำมือแดงแดดบดจ้ะ ต้นหมกพริกพี่น้องคน ป้าไหนแย่งต้นหมกพริกพี่น้องเลย ต้นหมกถั่วก็โหงยไปแล้วเด้นี่ โหงยไปแล้วพี่น้องว่าสิปลูกใหม่ นี่ก็กะต้นหมกพริกเนาะนี่ เพียขึ้นนะว่าสิ ฮดอันนั้นยาแซ่ยายาพัด ยาเส้นใหญ่ยาเส้นปุกอันนี้ มาฮดให้เพียตายเนาะ หมกถั่วก็เบิดแล้ว มารีวิวสวนให้พี่น้อง เบิ่ง แม่น้องไอซ์ก็มาสวนมาโพดผักโพดอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย มะเขือก็เก็บคู่มือแล้วมะเขือพี่น้องเอ้ยโอ้ พาพี่น้องโอ้มะเขือเป็นหมากหลายนะ สองๆพี่น้องเอ้ยหมากมัน ใบเพิ่นสิบังบังหมากเด้อพี่น้องเอ้ย ต้นหนึ่งได้ ห้าหกหน่วยพู นี่ต้นน้อยๆยังเป็นพี่น้อง มะเขือนี่ปลูกง่ายที่สุด โอ้ นี่ตะหมากพี่น้อง มะเขือหวานพลอยดี พอได้เก็บกินอยู่ ผักธรรมศาสตร์บ้านนอกนี่แหละ สองแถวมะเขือสองแถวพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนั้น เดี๋ยวสิพาเลาะเลาะสวนเนาะมื้อนี้ เบิ่งต้นมะเขือแล้ว แม่น้องไอซ์สิพาเลาะเบิ่งสวน ที่ว่าฝนตกมาใส่แล้ว ต้นกกไม้สิงามบ่นี่ต้นน้อยๆพี่น้องเลยพวก แต่มะเขือต้นน้อยๆนี่ไหนก็เป็นหมากพี่น้อง อืมน้องมีโฮดโฮดโฮด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกสวนเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนี่คือต้นมะม่วงเนาะพี่น้องนี่เด้ มื้อนี้บ่ได้โฮดซ้ำ นี่ต้นมะม่วงก็ใหญ่เลยพี่น้อง สูงขึ้นเด้พาแต่ฝนตกมาใส่สัตว์ แต่ต้นกล้วยก็บ่งามเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันแห้งแล้ง ดินหัดได้ นี่ก็เป็นเครือ เครือน้อยๆ นี่ พาพี่น้องมาส้ม อืมต้นขามแล้วก็ปลูกต้นขามหัวซิงไข่เนี่ยพี่น้องพอได้ใส่ พาพี่น้องมาเบิ่ง กอหน่อไม้พี่น้อง กอหน่อไม้แม่กับแม่น้องไอ้ทางปุ่มเนาะเมื่อวานก็เก็บไปต้ม พอดีได้กำหนึ่งพี่น้องกำลังออก กำลังแตกแหนงเนาะ นี่กำลังแตกแหนงพี่น้องเอ้ย แม่น้องไอ้สิทธิ์ถิ่ม กำลังแตกพี่น้องเลย แตกแนง ตอนนั้นเป็นพุ่มได้แม่น้องไอตอนเริ่มออกแนงมัน มีหาหกโกเนาะพี่น้อง กำลังแตกแหนงเลย แม่น้องไอเก็บไป ต้มบ้านนี่ แกงแหนงมันนะ นี่แหนง นี่รีวิวมาให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะ อากาศยามมื้อแลง ปลูกต้นพร้าวก็บ่งามพี่น้องก็ดินหัดได้ ดินมันหัด บ่งาม น้องมีเด่นอยู่พูน ต้นขามก็ใหญ่เนาะพี่น้อง ปีสิมาได้เป็นหมากแล้ว แต่นี้ยังเป็นดอกเลย พูนต้นม่วงพี่น้อง พวกนี้ก็เป็นหมากแล้วพี่น้องหมากมะขามช่วงนี้ใบร่นเนาะ มันสิปงยอดใหม่เด้ กกม่วงกะใหญ่ปีนี้ใหญ่สัตว์ขึ้นได้ แคมทางเนาะ ย้อนแม่น้องไอ ต้นม่วงคือจังสิ แม่น้องต้นม่วงซ้ำดาดูพี่น้องผ่าลั่น เป็นดอก เล็ดถิ่มเล็ดถิ่มเพิ่นก็ปงยอดเนาะ ให้เพิ่นกบขึ้นปีกายเป็นจองจำหน่วยพี่น้อง นี่คือ ต้นมะม่วงอีสานก็ ม่วงขมิ้นพี่น้องนี่เด้ พวกเตี้ยๆเป็นหมากปีกายก็เป็น สามสี่หมากมาง่ายพี่น้อง อืมต้นกงมา อืมต้นม่วงพี่น้องพวก ใหญ่เลย ปลูกอะไรห่มได้กินหมากพร้อม นี่เราก็มาปลูกต้นไม้นะพี่น้อง คนต้นไม้ออกมาปลูกอยู่นอก เพราะว่าอยู่ในบ้านโมเป็นดอก เทิงมองงามพี่น้อง ออกมานี่เป็นดอกแรงเยี่ยมเลย นี่ ต้นดอกไม้พี่น้อง เออน้องมี นอถามหมอดบ่น้ำ
ก่อนเลย
ไต่ไผ่ใบเนี่ย นี่กำลังปลูกใหม่ บ้านนี้น้องไอมาโฮด มันไม่ได้โฮดมัน ไก่ทางไก่อันนั้นด่านตำรวจเนาะพี่น้อง ด่านตำรวจหน้าด่าน แคมทางเย็นสบาย อากาศเย็นอากาศสดพี่น้อง มาสวนกะ พอเลย แย่งพักแย่งหญ้าพี่น้องเลย โฮดไปเกลือเป็ดเกลืออันไก่ไป อืม น่ะ ตอนเฮ็ดกินกับข้าวพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดหยังกินแล้วมื้อนี้ พอน้องไอ้ก็บ่อยู่เนาะนี่พี่น้องเฮา กับข้าวอาหารแลง นี่ มีส้มตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งพี่น้อง
ลูกชิ้นกับตะกะดา
ไปซื้อลูกชิ้นเนาะ นี่มื้อนี้พ่อบ่อยู่โอ้
สบายดีบ่แม่นนะ
สบายสบายดีดอกคำนี้นะพี่น้อง
กินข้าวแล้วพี่น้อง ข้าวแล้ว
กินข้าวเลยพี่น้อง
อ่า
ข้าวแรก
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเชิญแซ่บได้นี่ เชิญแซ่บน้องแพรแซ่บบ่ตำบักหุ่ง
และ
หมูย่อย
กินของหวานหลายขี้หมกหย่อยนะเพิ่น มักแต่แท้กับของหวาน
เออมันมักลูกศิษย์
มักลูกชิ้นเออกินได้หลาย อืม มื้อนี้พ่อบ่อยู่เนาะพี่น้องพ่อไปปากเซ อืมก็สี่แม่ลูกอยู่เรือน กินข้าวตำบักหุ่ง บ่ได้ไปตลาดหลายมื้อเด้อเด้มีแต่พ่อหนูซื้อมาแต่เซ
โอ้ยเบิ้งญาติกันเลยพี่น้องเอ้ยนี่
มักแท้ๆให้พ่อซื้อมาถุงบักใหญ่เด้อมากิน
เฮ้อ
กินข้าวแล้วยังก็มาเจ็บท้อง อืม เขา <coughs> ลองละ
ป้าอีมาลูกนี่
จะฝากกินดี
ญาติกัน
อันนี้ก็ญาติเขาเต็มปากอยู่ตรงมีก็ได้
เมื่อกี้อันยาวแล้ว
คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
มันช่องสามอันเด้
นี่แหละคลิปแม่น้องไอก็ มีแต่ถ่ายนี่แหละ มือบางๆบัดพอเพิ่นมาแต่เล่นมวยแล้วแม่น้องไอสิ ไปรีวิวบัตรสะโอเนาะพี่น้อง สิไปเยี่ยม ปู่เลยอยู่สะโอเนาะ มื้อหน้าพุ่นแหละสิไปรีวิวให้เบิ่ง คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ไลค์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เป็นกำลังใจ
ให้ เป็นกำลังใจให้หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยบ่สุผู้สุคนหั้นแหละ
เจอกันคลิปหน้าเนาะ
บ๊ายบาย